หน้าเหี่ยวหน้าหย่อนคล้อยมานวดหน้ากันได้เลย ก่อนนวดเราจะต้องวิเคราะห์ให้ได้ว่าหน้าของเราด้านไหนที่มีปัญหาด้านใหญ่กว่านวดด้านนั้นก่อน เติมครีมบำรุงตัวที่เพื่อนๆมีเข้าไปได้เลย เติมไปที่ร่องลึก อันนี้ Krujitdee ใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นออกซิเจนบูสต์นวดบริเวณลำคอในท่าประนมกดจุดบริเวณใต้คางนับหนึ่งถึงสิบลง แล้วก็เลื่อนมือไปที่บริเวณที่เป็นจุดใกล้ๆกับกรามเลื่อนไปที่หลังหู อันนี้เป็นจุดที่มีต่อมน้ำเหลือง หลังจากนั้นเมื่อเรากดจุดไหน เราก็ต้องมีการรีด กดบริเวณมุมปากร่องจมูกร่องลึก ปรับโครงจมูกได้ด้วย รีดเกล็ดเหนียง เอียงซ้าย สี่สิบห้า องศา รีดไปเก็บไว้ บริเวณใต้ตาริ้วรอย ท่านี้ก็จะช่วยยกหางตาของเราให้ขึ้นได้ เดี๋ยวคอยดูว่า Krujitdee ยกหน้าได้หรือไม่ ทำให้ดูทีละซีกนะ เดี๋ยวเพื่อนๆก็ไปทำตามกันได้เลย คิ้วไม่เท่ากันแล้ว คลิปดีแบแชร์บอกเพื่อนรู้ด้วยนะ ไปทำตามกันเลยจ้า